อีกเทื่อหนึ่ง
ก่อน
ฝันว่า ผู้หนึ่งแม่ยิ่งนั้น เข้าห้องน้ำ
อืม
ขี่อยู่ห้องน้ำ
ครับ
บัดนี้ผาผนังแตกเอาหมอนั้นมันยางมา ข้างหลัง
อืม
ว่าโอ้ มันเบิ่งของเขาว่าเท่านี้
เบิ่งของเขา
คอยก็แนมมาทางปุ่นเนาะ
อาจารย์ว่าบ่อาจารย์ว่านะ
โอ้ย ครับฝัน
ในฝันน่ะนะ
ครับ ครับฝัน
เบิ่งของเขาเหรอวะหมอนี่เพิ่นว่าบ่
ผมว่าอย่างสั้นแล้ว
โอ้ อาจารย์ยาสิตีความฝันว่าจังไดล่ะบัดเทื่อนี้ครับ
ที่ผมฝันว่าขี่ก็เป็นซีเลยเนาะ
ที่ ขี่เป็นสี่
เป็นซี
อ่าฮะ
คนนั้นผู้เดียวเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ครับ
คนนั้นผู้เดียว
ไม่ ยิ่งขี่
อ๋อ
แต่ผู้ชายไป
ผู้ชาย
ซองเบิ่ง
เบิ่งข้างหลังส่องข้างหลัง
ส่องเบิงเอฟส่องเบิงข้างหลัง
บอกง่ายๆคือแอบเบิ่งเขานั่นแหละเนาะ
ครับ แอบเบิ่งเขา
แอบเบิ่งเขาซองเบิ่งในคอ
ผนังแตกเนาะแผ่นหนึ่งใหญ่สำนีเนาะ
ครับ
ว่าโอ้ยหมอนั้นลักเบิ่งของเขาเฮ้ย
อืม
<laughs>
ว่า วันนี้เลขผมว่าตีว่าเลขว่า ยังนั่นก็14
อืม
ต่ำๆเลขต่ำๆ
เลขต่ำๆ
อืม
ครับ
14
14
อ่ะงั้นก็มาโชว์ตัวเลขเลย14เขียนไว้แล้ว
14
เห็นมาแล้วครับนี่
หนึ่ง สี่
อ๋อ14อ่ะปล่อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
อ่ะ
นี่
โชว์สูงๆ14นะครับ
14 ครับ เลขที่นั่น
เอามีเลขสามตัวตัวอาจารย์ยาเนี่ยเอามาจะใส่
สามตัว สามตัวนี่เลขผมอันนั้น คิดเบิ่งแล้วตั้งแต่หวยออกเพราะมีแอป
ครับ
ครับ ผมก็ออกมาปล่อยเหมือนกันตอนเย็นออกเสร็จตอนเย็นผมมาปล่อยเลย
ครับ
ปล่อยตัวนี้ก่อน19กับไอ้นี่แหละสามตัว และตัวฝันเมื่อคืนตัวนี้แหละ14
ตัวฝัน14
ครับ
ตัวฝัน14
ครับ
เลขข้างบนคืออย่างนะปล่อย
เลขนี้ที่ผมชอบที่คิดได้ว่าเลขจะออกตัวนี้
ตัวเลข
แล้ว ตอนกลับไปกลับมา เขาว่านอตตี้ปล่อย97เหมือนกันโอ้ยเลขมันเหมือนกันอีกแล้ว แต่ทำยังไงเนาะ ก็ผมว่าผมปล่อยก่อนแล้ว ผมเขียนโชว์ขึ้นกระดานก่อนแล้ว
ครับ
กับน้องแอบ
สามารถตรงกันได้
ตรงนั้นได้
จ้ะ
เลขก็ธรรมดามีแค่9ตัว10ตัวเนาะ
ครับ
ก็ตรงกันไม่เป็นไรครับเราของใครของมันแล้วเนาะ
ของใครของมันที่เขาฝันได้เนาะ แบบไหนก็ได้
ฟันได้ เคยไหมฟัน
ไงก็ชอบด้วยกัน
ทำนองแบบนี้เคยฝันไหม
เคยฝันเหมือนกัน
เลขมันเข้าไหมฝันแบบนี้
บางทีข้าว ช่วงนั้นข้าวอยู่ช่วงนั้นข้าวติดกันเลย ช่วงนั้น
งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้านะถ้าตีถูกเนาะ
ครับ
ก็เลขเก่า
อ๋อ
งวดที่แล้วฝันยังไงนะ
หมดที่แล้วฝันแล้วว่าลืมแล้วไม่จำหรอกทุกวันสมองจำเสื่อม
อ๋อ
ฝันเห็นผู้สาวเก่าบ่
เอา
ผู้สาว
แม่นบ่
สาวเก่า
โอ้ภาษาวเก่า
เอ
สาวเก่าให้เขาให้เอาเมียใหม่
อ
อืม
แต่เป็นผู้สาว
ไปเอาแล้วผู้สาวเก่า
นั่นแหละ
โอ้ยมันออก
เลขเก่ามากเนาะ
เลขเก่ามากเลย
แต่เก่ามาอีหลีเนาะ
เก่ามากเลย
เก้าเนาะเก่าเนาะเก่าเนาะมานี่แหละ
เก้า
ผู้สาวเก่า
ผู้สาวเก่า บัดนี้ก็ไป คิดไปก็มันสิออกเลขล้านอีหลีเลย ออกอีหลีเลยออกเลขล้านอีหลี
เลขชอบ อันนี้ชอบจริงๆเป็นเลขอาจารย์ยาชอบจริงๆงวดนี้อ่ะ
ผมชอบ19
19
ครับ19กับ 3ตัวนั่นแหละ19
ทำไมนะ
19กับอันนี้เลยนี่ ครับ
5 9 7
597
597ผมชอบ597
597
3ตัว
แต่ 14นี่เลขความฝันเนาะอาจารย์
597 19 กับ 14
เลขความฝัน14เลขความฝันเมื่อคืน
ยาเนาะ โอ้ครับ
ครับ
หมื่นเนาะ
ครับ ความฝัน
14เลขความฝัน
14 เลขความฝันนะคะท่านผู้ชม
ครับ
แคปไว้นะคะ ถูกใจก็แคป
มักแห้งมัก3ตัวกับ2ตัวนี่แหละมักแห้ง
มันแห้งเรามาแห้ง
สองตัวใดค่ะนี่
ครับ นี่19
19
19
ครับ
กับ14
หมอนี่
มัก 597กับ
มัก
ครับ
19
19 597กับ19มักแห้ง เลขมันก็ บวิดกันกับล้านแน่น มันเข้ากันยังไงคือ
หมุนมาทางนี้นะ นี่เลย
หลานของหลานมันเป็นตัวทั้งหนาเนาะ
ตัวข้างหน้า
มันเป็น59 95 59 95
95ของร้านเป็น95
อาจารย์ยาเอา7มาใส่ ชอบ7
มันอันนั้นก่อนแล้วอยู่น้ำใจผมก่อนแล้วบัดนี้ไปถามหลานมาถือกันมันนี่
อืม
อ๋อจังใดจังใดล่ะ คำเขาไปทั้งสองเลย
อืม
ใช่
เขาก็คือเขาเนาะค่ะเนาะ
ครับเอาคือเขา
อาจจะออก597หรือ795ก็ได้
บ่ฮู้
ถ้า
เนาะอาจารย์ยาเนาะ
โตด
75ก็ตรงอยู่
อะไร
975 579โอ้ตรงสาร
ตรงสาร 75
ตรงสาร
75
ตายายมันมาเข้าฝันอีกบ่ตายาย
ตายายโบ มิดเลยนี่ตายายนี่
ยังอยู่วะพอมันสายหายเลยบ่
ออกพรรษาแล้วบ่เห็นมาเลย
ปีใหม่ก็ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นมาเลย ยังไม่เห็นอันนั้น ตายาย เงียบเลยตายายบ่เห็นมาไกลเลย เฮ็ดเฮือนให้ยังบ่แล้ววะ
อ๋อยังอยู่บ่ยังไม่แล้ว
นี่สิเฮ็ด ฐานยกตัวนี้ขึ้น
อ๋อ
ครับ
อืม
ให้มันสูงกว่านี้มันต่ำโพดนะเฮ็ดคือเก่านะ
อ๋อ
เฮ็ดคือเก่าเอาขา
อ๋อ
ครับ
มาใส่
ครับเอาขาวใส่เฮ็ดพื้นเฮ็ดคือเตียงนะ
เอาขามาใส่เฉยๆ
แล้วเอายก
แต่กี้แต่กี้มีอยู่แม่นบ่แต่ว่าสิเขา
ลงข้างล่าง มีที่ปูนผุเนาะพังหมดเด้
พังหมดแล้ว
อ๋อ
ปวกกินเบิด
อ๋อนึกว่าโดนทุบ
ทั้งปวกทั้งพังได้ปูนแหล้ว
นึกว่าเขาทุบ
นั่นแหละตั้งแต่ปูนแหละ
ตั้งแต่
ทั้งปวกทั้งอันนั้นแหละ นำกัน วันนี้สิเฮ็ดให้มันอันนั้นอีก แม่นเฮ็ดขึ้นมามันสิออกอีก
ออก35เลยแล้ว3553 เลยแล้วแต่เฮ็ดนี่
นั่นแหละ การเฮ็ดนี่เผลอบ่ได้เด้นี่
เพิ่มไม่ได้โอ้ทันทีเลย
เฮ็ดจะได้
ออกทันที
ถ้าขยับ
ออกเท่านั้น
ผมว่า ทึบบ่ได้ยับบ่ได้
ขยับ บ่ได้ขยับเป็นออก
เป็นออก
อ๋อ
สารนี่ ศาลใหม่นี่ศาลทองนี่
เมื่อก่อนอยู่ข้างล่างอยู่ตรงเสาไฟเนาะ
อยู่ข้างล่างปูเทพเถิบมาได้หน่อยเอง
ออกเลย
ออกเลย35
35อ่ะวันนั้นย้ายจากฝั่งนู้นมา
เมื่อกี้ออก 75
ย้ายมาจากนี้ออก
ฝั่งนี้
เออ
ออกอีกแล้ว
ไปเลย
ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว
ถ้ายกขึ้นก็ออกสามตัวเลยแหละทีนี้
ออก3ตัวเนาะ
ครับ
งวดนี้หลักกิโลคิดว่าออกไหมอาจารย์ยาเลขในหลักกิโลงวดนี้มีออกไหม
3ตัว
ที่ชอบนะ
79เดี๋ยวเรียกเพื่อนนี่
เลขเพิ่นออกมาลุ79ก็ออกคือเก่าหลักกิโลออกบ่อย
อันบอก79ก็ออกมีของ แอบนี่แหละ87นี่แหละ
87
ครับในที่ชอบ
ก็อยู่มีอยู่87เนาะ
ครับ
เลขหลักกิโลน่าจะมาอีก
ครับ
แต่หลักกิโลนี่ออกทุกงวดเนาะเลขในนี่
ออกทุกงวด
ออกทุกตัวด้วย
ครับถ้าคนที่เซียนเล่นนี่จับ ในหลักกิโลนี่ไม่พลาด
เข้าทุกงวดเนาะ
ครับทุกงวด แต่ผมสำคัญเลยเงินวิ่งไม่ทันแหละ ทุนไม่ถึง
ถึงไม่ถึง
วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ครับ
ได้แต่ยาง
ได้แต่ยาง <laughs> ได้แต่ยางอะเนาะ
อ่ะ อาจารย์ยาโชว์อีกครั้งหนึ่งอ่ะชอบก่อนอ่ะ
ครับ เอาโชว์สุดท้ายครับ
ชอบอีหลีอ่ะ
เลขความฝัน
แล้วความฝันนี่
14
14
เลขความฝัน14อีกครั้ง
ครับ14
เลขชอบ
เลขชอบด้วยเลขความฝันด้วย
เลข
597
597
เลขที่ชอบ
97
กับ 19
597
19
กับ 19
597 เลขที่ฝัน
ครับ
14 และ 19
14 ครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์ยาเนาะ
แนวทางนี้
พิจารณาดูครับ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
ทางนะคะพิจารณาดู
ไม่ชอบก็ผ่าน
ไม่ชอบก็ผ่านชอบก็
ชอบก็ผ่าน
ชอบก็จัด
จัด ชอบก็จัด
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ
เป็นแนวทางนะครับอย่าว่ากันเด้อนะเป็นแนวทางเลย
ครับ เป็นแนวทาง
FC เด้อนะครับ
เป็นแนวทางให้ FC ทุกท่านได้ชม
ครับ เป็นแนวทาง
แนวทาง
เป็นแนวทางนะคะ
อาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ
ครับ
จากยาหลักกิโลนะคะ
ไม่ได้ทำมาหลักกิโลก็มาถามหาอาจารย์ยาได้นะครับ
อาจารย์สมุทร
อาจารย์ยา ใจดีนะครับ
<laughs> เขามาไหน Khon Surin TV ไปไหนก็อุ้ยบ่ได้มาจากอยู่บางไหนครับ
79 97ก็ตรงกับเลข
อยู่หลักกิโลได้ค่ะ
หลักกิโลเนาะ
ครับ
ค่ะ
79 ครับ
กิโล
79อยู่ที่หลักกิโลนะคะท่านผู้ชม
อ่ะอาจารย์ยาทิ้งท้ายกันด้วยให้ FC ปีใหม่นี้อวยพรปีใหม่ให้
ปีใหม่อวยพรปีใหม่นะคะ
FC หน่อยอาจารย์ยา
ขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุข
ครับ
ความเจริญ
เออ
ฝันสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา
ครับ
นะครับฝันให้เห็นหวยก็ให้ซื้อถูก
ครับ
ฝันให้ได้เงินก็ได้ทอง
ครับให้ตาจันตาเซไป
ไปซอย FC
ให้คนละซอย คนละ 2-3ล้านเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ทุกคนนะครับเด้อ ครับ
ครับ
FC นะครับเลขหลักกิโลแล้วเข้ามาเต็มๆนะครับ
เดี๋ยวให้ตาจันตาเซไปช่วยเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนในปีใหม่นี่
ครับ
แล้วก็ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงแข็งแรงเนาะ
ย้ายมีหลักกิโล
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจน
โชว์อีกเทื่อนึงจ้ะโชว์อีกเทื่อนึง
ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขตลอดไปเด้ออ่ะสาธุสาธุ
ท่านความรอครับ
ครับ
ครั
สาธุสาธุค่ะ
บ